สวัสดีจ้าพี่น้อง สำบายดีอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนจ้า พ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์คือเก่าจ้ามื้อนี้กินข้าวเที่ยงจ้ามื้อนี้ สาวอุบลได้หยังกินจ้าเฮ็ด ยำวุ้นเส้นตำนั่นล่ะจ้าตำวุ้นเส้นกุ้งลวกปลาหมึกลวกกับบักแตงจ้า ลวกไข่นำสองหน่วย <laughs> ว่าสิต้มละหิวแฮงพี่น้องเอาออกมาก่อนมันเลยเป็นลวกไข่ ผักก็มีผักกาดบักพริกเหลือน้อยหนึ่งกับผักอยู่สวนจ้ะ Today I just have um lunch. I have um a cucumber salad with a prawn, some squid, and then boil half boiled eggs. <laughs> Please come join me. It's my garden vegetable. ก่อนจะกินสาวอุบลขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจจ้าขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้สาวอุบลด้วยนะคะ ขอบคุณจ้ามาพี่น้องจ้า มาเด้อจ้าน้องนุ่ง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคน เอฟ ซี ทั้งลำลูกกามาเด้อจ้า น้องมาลี่ น้องหอมจ้ามา กินยำมันปีวิไลจักสิว่ายำว่าตำ น้องหอมน้องจิตแครีฟาร์มป้าไก่บานเดียมากละ กินอาหารเที่ยงมันปีวิไลเด้อ เจแอลน้องหนูน้องเกียวมา น้องนุ่งเบิดสุผู้สุคนฟังลาวเฮาม่วนจ้ะเบิดสุหม่องสุบ่อน ออสเตรเลีย New Zealand เนาะจ้ะทางยุโรปมา อืม ปาด ใส่พริกพองสองหน่วยพี่น้องจาดขนาดเลย อืม อืม มาจ้ะ ข้าวเที่ยงพี่น้อง lunch time lunch คือข้าวเที่ยงเด้อจ้ะเด้อ อืม มาเด้อเจ๊น้อย อืม เด้อจ้า Charlene, have lunch with me, Charlene.
Thank you all you guys for come support my channel. Thank you so much. Come have lunch with me. Mm-hmm. Mm. <laughs> ไข่ลวก อืม อืม ไข่สุกเครื่องนึงเนี่ย กินเข้าไปมันสิเป็นมันๆพี่น้องแซ่บ อือฮึ มันใส่ส้อมก็ได้หยิบเอากุ้งคือเก่าจ้ะ เพราะฉะนั้นหยิบโลด <laughs> เนาะ เป็นหยังดอกกินผู้เดียว อืม อืม นี่ตนพี่น้องเฮาเนาะจ้าทางจังหวัดกาญนะ น้ำปลาผัดเหล้าโอ้ย หยังภัยธรรมชาติเนาะพี่น้อง อืม <coughs> โทษจ้ะ ผักอยู่สวนกำลังงาม <coughs> อืม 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 แซ่บๆพี่น้องเอ้ย พี่น้องได้หยังกินน้อกินเที่ยง กินเป็นหมู่สาว Ubon นะเด้อจ้า อืม พ่อใหญ่ก็อยู่นี่แหละจ้ะ นอนเราก็ลุก ที่นี่เฮ็ดงานกลางคืนจ้ะ เราก็บ่ายโมง คือตื่นเร็วแต่เช้าข้อยนอนบ่หลับนะ พ่อใหญ่ก็คิดนำอ้ายหลายพี่น้องเอ้ยช่วง อ้ายเลาก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวทรุดพี่น้อง อืม ซดเอา อืม กินเส้นมันสิเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้อง <laughs> เหยืดๆยาวๆ <coughs> เทิงกินเทิงโส แล้วสิสมัคร อืม อืม แซ่บเนาะ สาวอุบลก็บ่ได้ไปหาพ่อลุงหรอกจ้าช่วงนี้ มีแต่เมียเลาอยู่หมอก็บ่ค่อยอยากให้คนอื่นไปวน เลาก็บ่ค่อยกินข้าวพี่น้อง เลาบ่อยากกินอาหารทางโรงบาล เลาคิดอยากกินอาหารไทย แต่ว่าสาวอุบลเฮ็ดไปให้หมอก็บ่อยากให้เลากินหลายเนาะจ้ะ จ้ะ อืม ไข่ลวกแซ่บแซ่บ อืม ลาพี่น้องไปก่อนจ้า เดี๋ยวสิจัดให้เบิดอยู่มันสิเหิงแรง ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามนะจ๊ะเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้สาวอุบลด้วยจ้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบายจ้า